ปราสาทชัย ศิษย์จอมยุทธ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
มาเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่ค่าย
ศิษย์จอมยุทธ
อยู่ที่จังหวัด
โคราช
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีเพชรพยัคฆ์มีเพชรใหม่ก็หลายๆคน
ก็คือ พวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ51
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เรามาเจอกับมาลัยทอง ยังไม่เคยต่อยกันเลย
อย่าง
อันนี้คือครั้งแรกเลยเนาะแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็ ออกฝีมือ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไป
ที่นี่แหละ
ที่รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับ
น้ำพุ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนน
พลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
เวทนี่แหละ 107
107 ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาเกินนิดหน่อย
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณ 0.5
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่งร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็100%
สูงแข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเนาะ
ครับ
ไฟต์ที่เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ2 โล 3 โล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
30 กว่าครั้ง
เราคนจังหวัด
หนองคาย
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเต็ม
วันนี้เต็มที่ขอมาแจ้งเกิดที่นี่เนาะวันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
เรียก
แนะนำตัว
มาลัยทองน้อยสี่มุมเมือง
วันนี้เจอกับปราสาทชัยนะเคยชกกันก่อนไหม
ยัง
ไม่เห็นรูปร่างเขาเราได้ยังไงเราได้เสียเปรียบตรงไหนเขาบ้างวันนี้
ส่วนสูง
ชนสูงอะ
นิดหน่อยครับ
เขาสูงกว่า
นิดหน่อย
เราซ้อมอยู่กับพี่นุ้ยนะกี่วันรอบนี้
ครับ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
มวยฝีมือคู่ต่อสู้เนี่ยเขาเห็นไหมเขาคลิปเห็นคลิปกันไหม
เห็นครับ
เขาเป็นไง
มือเข่า
มวยเข่าฝีมือเวลาเจอมวยเข่าเนี่ยต้องทำยังไง
ครับ
ถีบ
ที่
หรือว่าเตะวนไปเรื่อย
ใช่
เราคิดว่าเราถนัดวันนี้เราถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวา
ขวาคิดว่าวันนี้กันเข่าได้ไหม
ได้
แม่เอาขึ้นคอนะ
ครับ
เอาเช้าเหยียบแล้วช่างเป็นไงเกินมาเท่าไหร่
107.4
เกินจุดสี่วันนี้107นี่เราเคยชกไหม
เคย
มันได้ไหมมันโหลดบีบลงมาหรือว่ามันพอดีหรือว่ายังไง
พอดีพอดีครับ
พอดีมันต้องคุมไม่ต้องนี่คุมมากี่โล3 กิโลได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะเราสูงเท่าไหร่สูง
169
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
50 52ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
ล่าสุดชกไปเดือนไหน
ชกไว้เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วชกที่นี่ไหม
ครับ
วันนั้นเจอใคร
มังกรทอง
ตรงนั้นผลงานเป็นไง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนแพ้มากี่ไฟต์แล้ว
ที่แพ้2
แพ้2ชนะ1นะไอ้107 106นี่นะ
ครับ
วันนี้คิดว่ายังไงเจอกับปราสาทชัยต้อง
เต็มที่ครับ
ทีมงานเมื่อวานคิวทองนำหน้าไปแล้วนะก็เขาสร้างชื่อแล้วนะเรามา2 คนวันนี้นะ
ครับ
คิดว่าวันนี้ต้องวินไหม วินนะ
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
เพชรบูรณ์
ฝากคนแม่จบูรณ์หน่อยเชียวในวันนี้
ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
คู่แรกนะโอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับไป